สวัสดีครับผมวันนี้มาแนะนำวิธีการทำลาย Applique นะครับผมในโปรแกรม Pinn Jukpuk นะครับ Pinn Jukpuk สามารถทำลาย Applique ได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเรียง layer นะครับให้จักรเขาปักตามที่เรากำหนดไว้นะครับ ซึ่งงาน Applique นี่เหมาะกับกระแส personalization มาก ๆ เลยนะครับผม เรามาเริ่มกันนะครับ เปิดโปรแกรม Pinn Jukpuk นะครับผม แล้วก็เข้าในส่วนของรูปหัวใจนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูปภาพพร้อมให้เราออกแบบได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม วันนี้ผมจะลองทำเป็นโลโก้ของโรงพยาบาลสัตว์ละกันนะครับ เป็นคลินิกสัตว์นะครับ เป็นรูปน้องหมารูปนี้นะครับนะฮะเบื้องต้นนะครับ อยากให้มองตรง layer ซ้ายมือฮะเห็นว่าเป็นศูนย์ศูนย์ตรงนี้หมายถึงว่าศูนย์ stitch ก็คือไม่มีฝีเข็มนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีการออกแบบนะฮะเบื้องต้นเราย่อขยายลายให้ตามที่เราต้องการก่อนนะครับอ่าโอเคครับ แล้วก็การทำ applique เราจะต้องมีอย่างน้อย สอง หรือสาม layer นะครับในการปักนะฮะเพราะว่าเราจะต้องการให้จักรหยุดและเราใส่วัสดุอื่นนะครับ ในหน้าที่นี้ตัวอย่างนี้ผมจะใช้เป็นเฟกนะครับ วัสดุเฟกที่เป็นสีทอง glitter นะครับ โอเคครับผมก็ layer แรกนะครับ เราจะต้องทำให้เป็น running นะครับผม running ก็คือเป็นการกำหนดพื้นที่เฉยๆนะครับให้จักรเขาปักกำหนดอันนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นแล้วนะครับ layer ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นซาตินนะครับ เป็นซิกแซกนะครับ กดตรงนี้นะครับ เลือก layer ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กดคำสั่งหรือปุ่มที่เป็นการ duplicate layer นะครับ จะเห็นว่ามีสอง layer แล้วนะครับนะวิธีการปักลำดับการปักของ Pinn Jukpuk ก็คือเริ่มจากข้างล่างก่อน แล้วก็ขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่จักรเขาจะปักเขาจะปัก layer running ก่อนนะครับ แล้วเขาจะหยุดเพื่อให้เราใส่วัสดุนะครับ หรือผ้าหรือเฟกที่เราต้องการใส่เข้าไป แล้วก็จะทำการปักต่ออปักครั้งที่สองนะครับผมผมจะทำเป็นซาตินหรือซิกแซกนะครับอ่านี่ฮะเราเป็นซิกแซกแล้วนะครับผมทีนี้ตรงซาตินตรงความหนาซาตินเราอาจจะเพิ่มนะครับผมเพื่อความสวยงามของตัวลาย โดยกดตรง stroke width นะครับ อาจจะเพิ่มสัก หนึ่งจุดเจ็ด แต่ก็แล้วแต่แบบที่เราต้องการนะครับผมจะทำสักประมาณนี้ที่สำคัญนะครับ ไม่ควรขยับ layer ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับผมไม่งั้นการปักจะไม่ตรงนะครับ อาจจะล็อก layer ไว้ก่อนนะครับ โดยกด layer นี้นะครับ แล้วกดล็อกแล้วก็ล็อกทั้ง สอง อันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่สามารถขยับได้นะครับ เพื่อความปลอดภัย ตอนนี้เราเเราได้ layer ที่เราต้องการแล้วนะครับผมก็คือครั้งแรกนะครับ layer แรกก็จะเป็น running นะครับ layer ที่ สอง ก็จะเป็น satin อ๋อ อย่าลืมเปลี่ยนสีด้วยนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนสี จักรจะไม่หยุดนะครับ ถ้าเกิดเป็นสีแดงทั้งทั้งคู่ จักรเขาจะปักไป running stitch นะครับ และหลังจากนั้นเขาจะเข้าในส่วนของ zigzag ทันที นะครับ ตอนนี้เราก็ทำการ เตรียม layer ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะขอเพิ่มชื่อคลินิกหน่อยแล้วกันนะครับ การเพิ่มชื่อคลินิกนะครับ ต้องเข้าในส่วนตะกี้ผมเข้า อันนี้จะเป็นรูปภาพอย่างเดียวนะฮะ ต้องเข้าตัว T นะครับผม ผมตั้งชื่อว่าอะไรดี ชื่อสมมติว่าชื่อ Happy Clinic แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ ว่าอยากได้ฟอนต์ลักษณะไหนนะครับ เราได้ฟอนต์แล้วนะครับ เราก็สามารถเลือกเอฟเฟกต์ที่เราต้องการให้เขาโค้ง ให้เขา เป็นรูปทรงต่างๆ เราเลือกได้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่า ผมมีแล้วครับ สังเกตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรง layer ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีฝีเข็มเลยนะครับ เราสามารถสร้างเองได้นะครับผม อ่า เราสร้างเป็น ซาตินแล้วกันนะฮะ จะได้สวยๆ แล้วก็ทำให้เป็นสีแดงนะครับ ซาตินสีแดงนะครับ แล้วก็ตรงพื้นเราก็ ปักก็ได้นะครับ หรือไม่ปักก็ได้นะฮะ ตรงนี้ผมขอใส่เป็น fill pattern แล้วกันนะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นทาทามินะครับผม อ่า แล้วก็กดโอเค เปลี่ยนสีนิดนึงแล้วกันนะครับ เป็นสีทอง อ่า อันนี้เป็นการเสร็จสิ้นของลายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถ Export ออกไปนะครับ เป็น งานปักแล้วก็งานตัดนะครับ นะครับ ผม Export เป็นงานปักก่อนนะครับสำหรับจักรปักนะครับ อ่า ผมใช้จาก Brother ให้ Export เป็น พี เอส วี ห้า นะครับ ตั้งชื่อตามที่ต้องการเลยนะครับ ชื่อ Happy แล้วกันนะครับ Happy เป็น พี อี เอส นะครับ ผมขอให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วกด Save ทีนี้เราได้ไฟล์งานปักแล้ว แต่เราจะต้องทำการตัด นะฮะรูปน้องหมานะครับผม ฉะนั้นเราก็ต้องทำการ Export เป็น เอส วี จี นะครับ อ่า นะครับ เอส วี จี นี้สามารถที่จะนำไปตัดในเครื่องตัดต่างๆที่เราต้องการนะครับ หรือ พี เอ็น จี ก็ได้นะครับผม ผมตั้งชื่อ Happy เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ อ่า หลังจากนั้นแล้วใน โฟลเดอร์ที่เราทำการเซฟนะครับ สังเกตว่าเรามี Happy นะครับผม นะครับ เป็น พี เอส นี้เอาไว้นำไปปักได้เลยนะครับ ส่วนที่เป็น เอส วี จี นะครับ อาจจะต้องเปิดดูนะครับผมว่า สิ่งที่เราต้องตัดคือเป็นรูปทรงไหนนะครับ เห็นไหมฮะว่าเขาจะ export ออกมาเป็น ทุกรูปแบบนะครับ ทุกรูปภาพที่อยู่ในตัวงานนะครับ มีน้องหมาอยู่ สอง รูปเพราะว่ามีอยู่สอง layer นะครับ ฉะนั้นในกรณีนี้เราสามารถที่จะใช้แค่รูปเดียวก็พอก็คือน้องหมานะครับ ตรงนี้แล้วนำไปตัดได้เลย ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องใช้แค่ สอง ไฟล์นี้นะครับ happy dot pes แล้วก็ happy ขีดใต้ ศูนย์ ศูนย์ svg นะครับ อ่า copy ใส่ทำได้แล้วก็ไปดูในการขั้นตอนการปักเลยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ สามารถทำตามได้นะครับผม ลาย Applique ในโปรแกรม Pinn Jukpuk นะครับ ลองดูกันนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม